เนี่ยหัวกิวเนี่ยยืนอยู่ข้าง
หนึ่งสอง
ที่ยุทธที่ยุทธมีตัวละครเกียร์สี่หมื่นสามยืนอยู่ตัวหนึ่งนะครับ
ครับ ถ้ามันคนเดียวก็ยืมมาพี่
อ่าถ้ามาคนเดียวก็
สี่หมื่นหลายคนนะ
มีสี่หมื่นมาอีกตัวหนึ่งครับที่ยุทธ
อ่าตามที่ผมบอกก่อนก็คือแยกก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะครับ
ตีไหน
อ่าภูเอ่อภูผาก็มีคนที่
พี่เกม
ไม่ครับ
รับอันนี้มันโอเคปะหรือพี่จะเอาเออ
ได้หมดแหละ หนึ่งสองไปไหนหมดครับตรงกลางยังไม่มีหนึ่งสองเลย
ลงมา
อะไร
ลงมาลงมา
ที่หนึ่งแหวงอ่ะ
ลงแล้ว
เกิดอะไรขึ้น
คุณออกไปคนนึงหรือเปล่า
อุ้ย ขี่ม้าวะอุ้ย
ที่สอง
โอ้ตีเขาสี่หมื่นเยอะมากเลย
ที่สองมาอยู่ที่ภูผาเฉย
ใช่กิวนี้กิวนี้สี่หมื่นเยอะแต่ตอนนี้สี่หมื่นก็เยอะอยู่นะพี่ในกิวเราหรือเปล่าวะ
ในกิวเราสี่หมื่นก็เยอะเหมือนกัน
บั๊กเหรอเลยไม่เห็นบั๊กไม่ทับว่ะ
มีคนฟังอีกเจ็ดคนใช่ไหม
ไม่หนูก็ไม่มีบัฟแม่ทับเหมือนกันหนูไม่เห็นเหมือนกัน
เออบัฟนะครับ
ทำไมซีพีน้อยจังวะ
เท่าไหร่วะ
เนี่ยเห็นไหมกินเผ็ดแล้วเมื่อไหร่จะหายร้อนไหน
ใช่ใช่
เสียงแบบดูทรมานมากเลย
ไม่ไม่
เฮ้ย
ทำไมตีมันแหว่งที่หนึ่ง
รู้ปะตอนที่พี่อยู่กิวเนี้ยเรียกพี่ไปหาคนเข้ากิวให้เขาเยอะมากเลย
เจพีอยู่ในดิสปะ
อยู่ไม่อยู่ไม่ เจได้ยินไหมเจได้ยินในเกม
ตีตีกับกล้องมานี่ดิ กินบุฟเฟ่ไหม
เฮ้ย
ตีกินไปแล้ว
ยังยัง
แป๊บหนึ่ง
เล่นให้ไหม
อ่ะกินกิน
ฝั่งเราจำนวนยังเยอะกว่านะ
กินกิน กินเลยกินเลย
ใช่
กินยัง กินครบยัง
ก็ยัง
กล้องกินยัง
ไหน
ตรงนี้ตรงนี้
สองตรงกลางน้อยจังวะ อ๋ออยู่ข้างล่างหมดแล้ว
กินแล้ว
ใส่ตายไหมพวกมึงเดี๋ยวมึงเตรียมตัวตายเลย
มันทำไมอ่ะ
กันแน่ที่จะตาย
และและเห็น
สามสี่ภูผานะครับ
ลืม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 กด
ห้าหกยุทธนะครับ
หิว
ส่วนเจ็ดแปด
สามสี่ภูผาเหรอ
เจ็ดแปดตี้
โอเคโอเค
ปากกล้องขึ้นมาปากกล้องขึ้นมา
ผม
อ่า เจ็ดแปด
ไม่อยู่จอ
จะเป็นหลังให้ตลอดแม็กสามสี่ภูผาเลย
อืม
แล้วทำไม ไม่เป็นไร
อะไรเหรอ
เปล่าเปล่าไม่เป็นไร
จะยืนทางนี้กันนะ ถ้าเกิดหาไม่เจออยู่ตรงนี้แหละ
คนนี้คนเดียวเอง
พี่โตกินยังพี่พี่โตกินได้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 
เขาไม่ได้เขาไม่ได้แบ่งตีมั้งอะที่ว่า
เรายึดยึดธงก่อนนะค่อยค่อยว่ากันอีกทีนึง
ป๊อป
ว่า
ผมกลางเยอะนะ
กลางเยอะเหรอเดี๋ยวยึดแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวค่อยค่อยไปเติมยึดแป๊บเดียวเราค่อยไปเติม
เอาเยอะเราไปช่วยกลางเหรอ
ได้ได้งั้นมางั้นไปเลย
เขาจะโถมกลางอ่ะ
มามามายัดยัดตรงเนี้ยยัดตรงเนี้ยพี่ยัดตรงหน้าหน้าเราเนี่ย
ไม่เป็นไรพยายาม อันนั้นก่อนแล้วค่อยโยกมาเดี๋ยวผมจะโยกเทียตี้มานะ
เราก็โยกซ้ายขวา
ก็อยู่กลางใช่ปะ
เรายึดแค่ตอนเนี้ยเรายึดแค่ภูผายุดก่อนถอนยุดออกกลับออกมา
เอาสองตัวหน้านี้นะ
โอเค
ยึดแค่ภูผากับยุดยุดแค่หลักกับยุดได้ยึดแค่ภูผากับหลักก่อนที่เหลือแล้วถ้าเกิดมันได้เปรียบเราค่อยถอนกลับกลับ
ที่กลางเยอะชิบหายเลย
พี่รับไม่ทันยัง
เอายุดกลับมาอยู่ภูเอายุดกลับมาอยู่กลางครับ
โอเคอันตีนะ
ยุดกลับมา
เราอยู่ฝ่ายแดงเราได้เราได้เราได้
โดนวะ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
แม่งแรงว่ะแม่งแรง
ได้อยู่ที่เราโดนล็อก
เอาตัวข้างหลังก่อนตัวเราจะล้วงเราเนี่ย
ฮิว
จะล้วงเรา
เราไปอยู่ฝั่งมันมาวะเนี่ย
เอาอยู่อีกฝั่งเลยเขาเขาอยู่อีกฝั่งหนึ่งเขาอยู่อีกฝั่งหนึ่งวิ่งไปหาเพื่อนไอ้เหี้ยเฮ้ยโดนเตะ
หนูโดนหนูโดนเหมือนกัน
ก็ตัวที่จะตาย
ไม่มีไม่มี damage เลยกูเซตยูไม่มี damage เลย
ไม่เป็นไรเนาะเนี่ยพี่ก็
ภูผาของเรา
ขับใจ
ทำไมหนูฮิวลัคกี้สตาร์ไม่ขึ้นนะ
หัวมันโถมมากลางว่า
เออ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 หนูโดน
ตอนนี้กลางคือแบบ มดแตก
ยุทธมีกี่คนครับยุทธมีกี่คน
พี่เกมอยู่ไหน
ยุทธมีกี่คนครับยุทธมีกี่คน
อ๋อตีไม่เจอวะ
อายุทธแบ่งมาแบ่งตี้มาตี้หนึ่งครับ
ไอ้มันบ้านยึดกลางได้แล้วนะ
มันมันยึดกลางได้เพราะว่ามันตีตัวกลางออกพี่มันแบ็คแบ็คแมมบ้ามันไล่ตีตัวกลางออกพี่พี่ให้เขาแบบกลับเข้ามาได้ในวงได้ไหมแบบพยายามเล่นในวง
คนกลับเข้ามาในวงครับหนึ่งสอง
ใช่ใช่เพราะว่ามันมันตีตัวในวงตอนเนี้ยหนูยืนไม่ได้เลยหนูยืนฮิวแทบไม่ได้เลยตอนเนี้ย
อายุทธครับยุทธอ่าห้าหกเอาตี้ห้ามาครับเดี๋ยวเดี๋ยวหกไว้
โอ้คนฮิวคนลัคกี้สตาร์ไม่ขึ้นเลย
ใช่ใช่หนูก็ฮิวลัคกี้สตาร์ไม่ใช่ไหม อันนี้พยายามฮิวพี่โตอยู่
เฮ้ย
ได้ได้ยึดคืนยึดคืน
ที่หัวคิวมันดีนะ
โอ้โหมันเตะออกหมดมันเตะออกหมดมันเตะออกหมด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่ skill อย่าเพิ่งกดนะเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอก
โอเคโอเค
เดี๋ยวใครเพิ่งกด skill เลยนะ
ได้
อ๋อหนูฮิวให้ไม่ได้นะพี่เพราะเมื่อกี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันต้องยืนตรงกลางใช่ไหมถึงจะใช้ skill ได้ถ้าเกิดเป็นแม่ทัพคนกด
กดได้ทุกที่ครับ
เมื่อกี้มันโดนอะไรทีเดียวตายเลย
ที่
ตรงไหนก็กดได้
ที่ แต่ว่าเพียงแค่ระยะวงจะอยู่ที่คนที่กด
กูก็อยู่กลางตีน ชิบหาย โอ้ my god
ที่ว่ะสวย
ไม่ว่าต่อให้เราจะอยู่กลางดงตีนเราก็ต้อง
โอ้ยผัก
โดนเด้งโดนเด้ง
อะไรสักอย่าง
ไอ้ตรง ไอ้นั่นเป็นไงภูผาเป็นไง
พี่มีบัฟแม่ทัพขึ้นแล้วใช่ไหม
ยุดไม่ไหวแล้วยุดยุด
มีมี
ยุด
ภูผาโลกไม่มีคนใช่ไหม
ขึ้นขึ้นเหมือนกัน
ภูผามากลางหมดเลย
ใช่ใช่ใช่
ภูผามากลางครับภูผาสาม
อยู่ไม่ได้อยู่ไม่ทันไม่ทันโอ้
สามสี่มากลางนะครับสามสี่
กดอติเลยพี่กดกด
โอ้
ได้ครับ
โดนขาด skill หนูโด
กดไหมครับกดไหมครับ
นขาด skill
หมดแล้วกดไม่ได้รอ
หมดแล้วเหรอ
หนึ่งนาทีครึ่งหนึ่งนาทีประมาณสองนาที
สวยสวยยึดแล้ว
ได้อยู่ได้อยู่ได้
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เมื่อกี้
เพลงของเรา
ไม่ว่าอะไรจะเกิด
ยุด ยุดมากลางครับยุดมากลางเลยปล่อยยุดเลยปล่อยยุดเลย
เราจะโฟกัสแค่ภูผากับยุทธ
อ่าเราจะการแค่ภูผา
ตรงกลาง
ครับอ่า
ไม่ว่าอะไรจะเกิด
โดน โอ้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 
ห้าหกครับมามากลางได้เลยมาหลักเลยครับ
ผู้ผาผู้ผาขอคนหนึ่งครับผู้ผาขอคนหนึ่ง ขอใครก็ได้ครับผู้ผามาคนหนึ่งนะครับมันมายึดคนเดียวเลย
เอาตี้หกไปครับภูผาไปหก
มันมายึดคนเดียวมันมายึดคนเดียวคุณเกมมันมีคนเดียวยืนอยู่ที่ภูผามาช่วยผมหน่อย
เจ้าใครไปอ่ะอุ้ยผมค้าง
ขอคนเก่งๆมาคนหนึ่งครับมาฆ่ามันก็จบแล้ว
ก็ไปพี่ก๊อฟ
ได้ได้
ก็ไปเลย
ก็ไปโทษก่อน
อย่ายุ่งกับเรา
ผมมาไปแล้วนะก็ก็เข้าเลย
พี่โตพี่โตพี่โตไปพี่โต
โตพี่โตไปแล้ว
อ๋อโอเคมัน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 วิ่งเข้ากลางหมดเลย
โอเคโอเคภูผาไม่ต้องมาละภูผาไม่ต้องมาแล้วครับตอนนี้ภูผามีสี่คน
เพราะพี่ที่ค้างเกมแพ้ละ
พี่พี่เกม
ภูผาเคลียร์ครับภูผาเคลียร์ภูผาเคลียร์
ผมให้พี่ไป
กลับกลับไปได้เลยครับกลับไปได้เลยเดี๋ยวผมเฝ้าภูผาให้ผมจะวิ่งไปวิ่งมาเรื่อย
แล้วมาแล้ว
มันรู้เลยว่ากูฮิวอยู่เนี่ย
มันรู้แหละนะพี่ เราฮิว
ไม่เป็นไรต่อให้
หนูก็พยายามที่จะอยู่ตรงกลางอ่ะโอ้โหแล้วโดนโอ้โหโอ้โหโอ้
มันไอ้นี่เราออก
เหี้ยใช่ใช่ใช่ตอนเนี้ยตอนโดนอยู่
เป็นรอย
เป็นก้อนเลยอ่ะ
บอกมาผัดนี่เด้
โอ้โหมันขัดอยู่หนู
สู้สุดใจ
ตรงกลางกด skill มา
ฮิวฮิว
กดมาสวย
ฮิวฮิว
เฮ้ยคือมีวงเลยระวังนะ
แต่คนฝั่งมันยี่สิบเก้าคนเองนะ
แต่เกียร์มันสูงอยู่นะโอ้ยพี่โตทำไมหนูยิงให้พี่โตไม่ได้
ผู้ผาผู้ผาผู้ผามาสองครับผู้ผาขอช่วยหน่อยครับ
โอ้
กำลังไปครับ
พี่โตพี่โตอยู่ปะ
พี่โตไปภูผา
ไปไปไป
โอเค
โดนลุม
ก๊อฟพี่ก๊อฟพี่ก๊อฟทันปะวะ
ใช่หนูก็โดนอยู่
พี่ก๊อฟไก่พี่ก๊อฟลึกอะ
ตัว
เซตอะไรอยู่พี่เมย์
พี่ก๊อฟลึก
พี่เมย์เซตอะไร
พี่ก๊อฟลึกมากผมฮิวพี่ก๊อฟอยู่
ใช่ใช่ไม่เดี๋ยวตอนแรกพี่วิ่งมาจากภูผาไงแล้วโดนกระทืบอยู่ไง
ไอพี่ฮิวผมฮิวอยู่
พี่เมย์เล่นเซตอะไรอยู่ตอนนี้
ฮะ
โจมตีหรือฮิว
อ๋อตาย
ฮิว
ฮิวเหรอ
ฮิวเนี่ยไม่ตายเลยเนี่ย
อ๋อในตี้พี่มีคนฮิวไหม
มีพี่เจ
พี่ไปเปลี่ยนเป็นเป็น damage เลยแล้วไปอยู่กับคุณคุณคุณแม็กก่อนไปช่วยคุณแม็กดูตรงนั้นแป๊บนึงไม่มีเราค่อยกลับมา
ตัวพี่นะ
เพราะว่าเขามันมันฮิวไม่ทันอ่ะ
เอ่อตอนนี้มันมาภูผามาที่
ผู้ผามาสี่คนนะครับเกียร์สูงทั้งนั้นเลย
อันนั้นนะ
ไปไม่ได้
กำลังกำลังเดียวกำลังเดียวมาเรื่อยๆอยู่หยอกหยอกหยอก
นะ ก่อนไปอันติแม่งเลยกันแล้วกัน
ก่อนไปอันตีไป
ขยับไม่ได้ขยับไม่ได้
พี่ก๊อฟโดนเยอะพี่ก๊อฟโดนเยอะ
พี่เกมเพิ่งกลับมาแป๊บนึง
กำลัง login เข้าไปแล้วเนี่ย เกม crash
เอาพี่เกมหลุดเหรอ พี่เกมหลุดเหรอ
นี่เราเราฮิวผีอยู่แล้วเนี่ย
เล่นโทรศัพท์ไหม
แคน
เล่นโทรศัพท์ไหมสภาพเนี้ย
ไม่เป็นไรเข้ามาละ
นี่มัน
โอ้ขวัญเลือดลด
ใช่ใช่เมื่อกี้โดนลุมหลายตัวเลย
ฮิวไปแล้ว
อ่าขอบคุณขอบคุณ
โอ้พี่เกม
ยุดใช่ไหมยุด
ดวงดีจริงๆไว้คนเนี้ยเลือดลดไม่พักเลย
โอ้ยโดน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 หอกโดนหอก
เรายังนำอยู่เรายังนำอยู่
โอ้ย
โดนดันจากขอบจะมาเข้าอยู่ข้างในนะ
ใช่เมื่อกี้หนูพยายามเดินฮิวให้แล้วหนูก็โดนยำ
คือพี่ใหญ่เป็นเละเลยเพราะว่าตอนนี้อยู่ในระหว่างการต่อสู้นะเข้าใจไหม ถ้าให้พี่ไปฮิวช่วยพี่ไปได้
ภูผาหาอยู่พี่
เป็นเฮียชอบผักกูวะผักไม่เว้นเลยเว้น
ชอบกินผัก
ทำไมพี่โตมาตลอด
โดนโดนโดนตีอยู่เรื่อยๆครับ
ไหวไหม
ผมตายนะ
พี่โตขอโทษเอาฮิว
คุณแม็กอยู่ตีไหน
ไม่ไหวเท่าไหร่
อยู่ตี้สามครับ
ตีสามใช่ไหม
อย่าเจ้าภูผาหรือเจ้ายุทธคืน
เอาภูผาเราเย็นภูผายุทธเราปล่อย
โอเคงั้นไปภูผา
โอตีสี่ไปภูผา ตีสี่ไปภูผาครับที่เหลืออยู่กลาง
ตีสี่ไปภูผาครับตีสี่ไปภูผาเลย
ฆ่าไอ้เฟิงเย่ก่อนเฟิงเย่มันฮิว ค่านี้ก่อน
อะไรล่ะนิ้งนอง
โอเคสวยไม่มีฮิวแล้ว
เรายึดกลางไว้ก่อน
โดนอยู่โดนอยู่
ยึดแคปหลัก
พี่เจมตายแน่
ทวนทวนเข้ามาหากูกับกล้อง
มันฮิวไม่ได้มันโดนโดนโดนมันโดนมันโดนเหมือนกัน
ใกล้อยู่
ฮิวอยู่ฮิวอยู่นี่
อุ้ยเตะปิวเลยตัด
มีบอสต้องไปเอาตอนกี่นาทีอะครับ
ๆถ้าพี่ไปอ่ะพี่เจม ร่วงพี่บอก
เดี๋ยวต้องรอขึ้นหัวแดง
โอเคครับ
มันเอา
โดนหมัดเมารัวเลย
มานี่
ผ่าได้คืนแล้ว
ผ่าได้คืนแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วคืนแล้วกลับไปเลยกลับไปเลย
พี่โตอยู่กับคุณแม็กไว้ก่อนพี่โตอะ damage เยอะๆพี่โตอยู่
ภูผาปล่อยไม่ได้นะครับภูผา
ปล่อยไม่ได้ปล่อยไม่ได้
อ่าอ่า
ดูให้ดิดูให้
ได้ได้
เขามาเติมเรื่อยๆนะ
เดี๋ยวเรียก
ใช่ต้องมาเติมเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเขาเอาตัวเกียร์ค่อนข้างสูงมา
อ่ะงั้นหยุดก่อนหยุด
เอาตัวท้องมันกับที่ผมเลยครับ
กอ
ตอนนี้ภูผาเคลียร์ครับ
พี่กอพี่โตอยู่ตรงนั้นก่อน
ได้ได้นั่นแหละถึงบอกว่าไม่ต้องไม่ต้องมาเพิ่มก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวดูอยู่ให้
ตอนนี้
ที่เหลือกลับมาเลยครับที่ที่ไม่ใช่พี่โตพี่พี่กอ
กลับไปเลยกลับไปเลยแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ็ดอยู่ตรงนี้เอง
มาโนฮิว
ใช่ใช่เจ็ดอยู่นี้
เฮ้ยมันมามาละ
ตัวเดียวไม่มีฮิวแป๊บเดียวก็ตาย
จัดให้กูเยอะเลย
เดี๋ยวฮิวไม่ได้
เนี่ยมันเป็นสนามอารมณ์ในตอนนี้
เล่นหนูก่อนเฮีย
ปกติ
มึงคิดว่ามึงจะเล็งกูได้เหรอกูฮิวนะกูฮิวสู้นะ
เฮ้ย
โอ้ยรอ
ไอเด็กเหี้ย
บอสเกิดแล้วนะบอสเกิดแล้วนะ
บอสเกิดแล้ว
บอสเกิดใช่ไหม
ทิ้งไม่ได้อะทิ้งก็เดี๋ยว
ทิ้งไม่ได้ทิ้งไม่ตอนนี้ทิ้งไม่ได้
ยังยัง
เดี๋ยวไปดูบอสให้เดี๋ยวไปดูบอส
หาคนดูคนนึงครับ
เดี๋ยวดูบอส
หนูหนูเฝ้าเฝ้าผาไว้
เจ็ด เจ็ดไว้ใช่ใช่มีอะไรบอก
เตรียมเตรียมพร้อมไว้นะคือถ้าเกิดผมบอสคือไปกันหมดนะครับหนึ่งเจ็ดแต่ตอน
ไม่มีคนตีบอสไม่มีคนตีบอสไม่มีคนตีบอส
โอ้คนละกี้กระตาฮิวไม่ขึ้นเลย
แค่คนละกี้สตาร์เขาบ้าน
คุณมหาจนฝากฝากเป้าบอสได้ไหม
เข้าไปกลางวง
ตีมอนได้ได้ตีมอนเอาแต้มโอ้
แจ้งบอสเป็นไง
ไม่มีไม่มีกำลังตีมอนเอาคะแนนอยู่
อ๋อโอเค
โอ้ยโดนขัด
เออเริ่มมาแล้ว
หาหาหาใครมาเฝ้าแทนหนูได้ไหมเดี๋ยวหนู
เริ่มตีบอสแล้วเหรอ
ไปอีคิวให้
ไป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 เลยไปเลยไปเลย
เริ่มมาประมาณสามสี่ตัว
ดูเลือดดูเลือดบอสเท่าไหร่
ไม่ไม่มันก๊อปปี้กับมันอยู่มันไม่ได้ตีบอส
อ๋อโอเคโอเค
แต่ก็จะตายแล้วก็จะตายแล้วตายแล้ว
พี่พี่เอาตายแล้วเหรอ
ตายแล้วตายแล้วห้าตัวแล้ว
มันมันตีบอส
ผมบอสหน่อยไหม
ผมแล้วไอ้
ไม่ไม่แค่ห้าตัว
ยังยังยัง
ยังไม่เริ่มตียังไม่เริ่มตีเลยยังไม่เริ่มตี
ไม่กลางมันหายแล้วนะ
พี่ไปดูให้
ตรงกลางมันหายไปแล้วนะดูดิจำนวนมันอะน้อยลงแล้วนะ
เดี๋ยวดูให้
ใช่ใช่ใช่
มันมันตีบอสอยู่มันตีบอสอยู่มันตีบอสอยู่
เยอะไหมเยอะไหม
ประมาณสี่ห้าตัว
คน
ไปดิ
ฆ่าฆ่ามันฆ่ามันได้
ตัว
แค่นี้
มันเจ็ดคนนี้
มันเล็ง
มันมันเริ่มมาบอส
เออมันเริ่มมาบอสแล้วนะ
มันเล็ง
ผาโดนยึดครับ
มาบอสก่อนมาบอสก่อน
อ่าหนึ่งถึงเจ็ดมาบอสแล้วครับทุกคนทิ้งเลยทิ้งธงเลย
ไปบอสเลย
ด่วนๆนะครับ
เป็นหายใช้มาไม่ได้วะ
โถมนะครับโถม
เพราะว่ามันอยู่ในสถานะไอ้นี่อยู่
นี่รีบตีบอยรีบกลับจุดนะ
โลกของ
ทุกคนเตรียมอันตีนะ
อันติเมื่อไหร่บอกผมเก็บอันติไว้อยู่
ได้แม่งโดนล็อกปะ
damage มันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่อ่ะมันตีหนู
ไปมีอันตีอยู่นะมีอันตีอยู่นะ
เข้าไปโดนอะไรวะเนี่ย
เอาเลยไหมเรื่องมันพอได้แล้วอ่ะ
อีกนิดนึง
เอาเร็วเร็วเนี่ยเอาเลย
ตีเลยตีเลย
เลยเลยสาดไปสาดเข้าไป
อันตีอันตี
ใครวะใครวะ
ได้ได้ได้อยู่
กลับกลับ
โอเคกลับกลับกลางนะครับกลางนะครับกลางเดียวเลยคนกลางเดียวเลยครับกลางเดียวเลย
สี่ห้ากลับไปภูผาสี่ห้ากลับไปยึดภูผา
สี่ห้ากลับภูผาครับสี่ห้าภูผาที่เหลือหนึ่งหนึ่งสองสาม
ที่เหลือกลับมากลาง
เปลี่ยนสถานะโจมตีต่อสู้มาก
มันใช้พลังนี่ตัวบอกไม่ได้เนี่ย
วิ่งก็ยาก
อย่างโดนอ๋อ
เออผู้ผาไหวปะ
คุณกำลังพยายามอยู่ครับ
ไม่ไม่หมายถึงให้ช่วยไหม
นแจ้งนแจ้ง
ให้ช่วยก็จะได้ไป
ยังมาไม่ได้
โอ้โหกลางเยอะ
พี่พี่พี่กลางกลางกลางเล่นใหญ่เลย
กลางได้กลางได้กลางได้
โอ้ยตอนนี้โดนยุยำจะตายแล้ว
อืมแต่มันเยอะ
มันอัดกำแพงตอนเนี้ย
ภูผายึดกลับมาแล้วเหลือแค่พี่โตพี่กอพอแล้วที่เหลือกลับมาตรงกลางหมดครับ
ผู้ผายึดคืนแล้วครับ
เหลือพี่โตพี่กอไว้ที่เหลือกลับมาให้หมดเลยครับ
ไม่ไม่ใช่
เชียร์กล้องเคลียร์หรือกูเคลียร์ข้างหลังให้ก่อน
เห็นพี่โตแบบแกล้งดึงดึงดึงเลย
เอาไงพี่
สองคนไหวนะ
พี่โตอยู่นี่อยู่เลยพี่โตอยู่
อยู่กลางอยู่เลยเนี่ย
เมื่อกี้หนูตาย
พี่โตไปหาพี่ก๊อฟก่อน
ไม่เป็นไรมีมีมีสี่คนมีสี่คนมีสี่คนไหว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 
ไหวนะ
ไหวไหวไม่มีคน
มาฮิวแล้วหนูมาฮิวแล้ว
มันมีมีอยู่คนเดียวมีอยู่คนเดียว
เอาฮิวไปตัวขวัญไป
มีทวน
ใช่ใช่หนูไปแล้วหนูมาอยู่หนูมาแล้วเพราะเมื่อกี้หนูเพิ่งเกิดนะ
อยู่ตรงไหนตรงนี้
ตีมันไม่
ทวนมามีมีขุยมาฮิวมันอยู่ปะ
ไม่ทนตายแล้วทนตายแล้วตายแล้ว มาสภาพนี้ก็ไม่ได้ฮิวใครหรอกเพื่อนมันตายแล้ว
โอเคงั้นผมไปนู่นนะ
เอาเลยครับ
มีไข่นุ้ยอ่ะเข้ามา
ไข่นุ้ยเกียร์สูง
หมัด
อยู่
อย่าบังอาจมาเล่นกับคิวนะ
คุณลักกี้สตาร์โดนเบิร์นไวมาก
ใช่เขาเขาเข้าไกลไปกลางวง
เคลียร์ไหมตรงภู
เลนอื่นเป็นไงบ้างครับ
ภูผาเคลียร์ สบาย
ภูผาเคลียร์ใช่ไหม
ใช่ภูผาเราอันนี้
ช่วยช่วยลุม
พี่โตพี่ก๊อฟ
เฟิงเย่ได้ป่ะเฟิงเย่แม่งไม่ตายสักทีเนี่ยแม่งฮิวอยู่นะ
โตพี่ก๊อฟขวัญ
โอเค
นะ
ไปยุดเลยเข้ายุด เล่นคะแนน
ตอนนี้มันมันมามันมาอยู่
มันมามันมาภูผาอยู่
มาเหรองั้นก็ก็เคลียร์ไป
ไม่เป็นไรแต่ค่าค่าเหลือสองตัว
ฟังนะตอนนี้ฟังก่อนนะ ฟังตีนะหนึ่งสองสามไปยุดตามตีมากล้องตามมา
ฮะหนึ่งสองสามไปยุทธคืออะไร
ไปยุทธเหรอ
สองสามไปยุทธพี่อยู่ไปกล้องตามมา
จะยึดให้หมดเหรอ
เล่นคะแนนละเล่นคะแนนเล่นคะแนนได้จบ
สองสามไปยุทธครับสองสาม
มันไม่คุมเหรอมันไม่คุมเหรอ
ไม่คุมไม่คุมเราเล่นคะแนนเลยเล่นคะแนนเล่นคะแนน
นี่ก็ได้นะเราไปแค่นี้ก็ได้นะเดี๋ยวมันก็ยึดเองอ่ะ อ๋อแล้วจะมีคนคนเฝ้าอ่ะ
ภูผาเคลียร์ครับ
เอาอยู่ พี่โตมาพี่โตมายุทธพี่โตจะเล่นคะแนนแล้วนะจะเริ่มเล่นคะแนน จะได้จบเลย
อีกร้อยเดียวอีกร้อยเดียว ชุบไปชุบไป
เล่นคะแนนยึดขึ้นไปยึดขึ้นสวย
เนี่ยไม่มา หัวจะหิวคนอื่นไม่ดูเลือดตัวเอง
สวยยึดขึ้นแล้วยึดกำลังยึดกำลังยึดจะได้เปรียบแล้วทีเนี้ยสบายแล้วเอาเลย
เอามาตีมันเป็น
สวย ชนะ
ชนะ
แค่นี้แหละ
สวย อยู่อันดับสิบเลยฉัน
เอาเลย เสียงนกจับ
โอเคสวย
เอาว่ะ อีเสีย
พี่โตติดอยู่ท่ามกลางสนามแล้วว่ะพี่ก็ว่าอยู่มีคิวเยอะยัง
ผมว่าพลัง ไอ้สัตว์ปวดประสาท
เห็นไหมถ้าเราอยู่กันเยอะๆชนะไว้
ก็ชนะ
ถ้าเรามาเต็มอ่ะมันอยู่ที่นิราชฝีมือแล้วก็การวางแผนแล้วว่าเราจะเอายังไง
ใช่แผนเมื่อวานอะแผนเราโอเค แต่ว่าทีมฝั่งนู้นเขาเยอะกว่า
จำนวนเราฝั่งเรามันหายไปที่หนึ่งอะไรที่บอก
ใช่ใช่
มันเนี่ยที่หนึ่งมันแบ่งไปได้ไงวะเนี่ย
อย่างมันเลยวันนี้แหม
หนูจำไม่ได้ว่าใครอยู่
เนี่ย
ใช่หนูจำไม่ได้เหมือนกัน
ต่อไปมีอะไร
หนูจำได้ว่าตอนที่พี่เกมออกเข้าใหม่อ่ะเขาก็ออกพร้อมพี่เกมเลย
ลงไปนี่ตีใส่หอกสองหูฟังเลยนะ
เดี๋ยวมาเช็คชื่อแล้วต้องเช็คชื่อแล้วว่ะ
นี่พี่ใส่สองหูฟังเลยนะ แม่งหูฟังฟังอันฟังเกมอันหนึ่งฟังดิสอัน
เอาช่างมันเถอะค่อยว่ากันแล้วกัน
สวยนะครับผมวันโตเดว่ะวันโตเดเนี่ย
โตไม่ไม่ออกจากตรงกลางเลยอะพี่
ใช่
โตโตคุณนัวกลางอย่างเดียวเลย
พี่มันขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้วพี่เพราะเพราะเสียจังหวะวิ่งนั่นแหละวิ่งไปโดนกระทืบเนี่ยเมื่อกี้